วิกฤตการณ์ ร.ศ. หนึ่งหนึ่งสอง คือเหตุการณ์ที่ร้ายแรง จากการที่ฝรั่งเศสใช้กำลังเรือรบตีฝาป้อมและเรือรบที่ปากน้ำเจ้าพระยา เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ต่อมาได้ประกาศปิดอ่าวไทย และยื่นข้อเรียกร้องจากไทย ทำให้ไทยยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และเสียค่าปรับถึง สามล้านฟรังก์ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าพัน บาท นับเป็นวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงมากในประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่ ฝรั่งเศสหลังจากได้เวียดนาม และเขมรส่วนนอกหรือเขมรตะวันออกแล้ว ก็พยายามที่จะยึดครองลาว ซึ่งในเวลานั้นเป็นประเทศราชของไทย เพื่อหวังใช้แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านลาวเป็นเส้นทางไปสู่จีน ซึ่งเป็นการตลาดที่สำคัญ โดยวิกฤตการณ์ ร.ศ. หนึ่งหนึ่งสอง หรือรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งหนึ่งสอง นั้น เริ่มมีความรุนแรงตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่อฝรั่งเศสส่งกำลังทหารเข้ายึดเมืองเชียงแตง ทางใต้ของเมืองจำปาสัก และเมืองคำม่วน ใกล้เมืองนครพนม ซึ่งเป็นของไทย จนมีการสู้รบกัน ระหว่างนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเตรียมการป้องกันประเทศ ทรงเร่งรัดการก่อสร้างป้อมพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยบริจาคเงิน หนึ่งหมื่นชั่ง หรือ แปดแสนบาท เป็นค่าใช้จ่ายและซื้ออาวุธสำหรับป้อม เพื่อเป็นการรักษาเอกราชของชาติ โดยที่มีพระราชปณิธานว่า ถ้าความเป็นเอกราชของสยามได้สิ้นสุดไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นสุดไปเมื่อนั้น